<laughs>
แสนเศร้าเด้ซั่นน่ะ
แสนชีวิตมันแสนเศร้า <laughs> อดเอาอดเอาสิให้เดือนละแสนดอกแสน
สวัสดีตอนแลงๆเนาะทุกคนตอนนี้หาน้องอูกะ ซีจักโมงแล้ววะเดี๋ยวน้องอูเบิ่งก่อนจักโมงละ นี่ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ สิบเจ็ดโมงสามห้านาทีเนาะตอนนี้เป็นเวลาอยู่สิบเจ็ดโมงสามห้านาทีแล้วตอนนี้น้องอู กำลังเฮ้ยโมแมนน้องอูไปตลาดมาแล้วแล้วจักหน้อยเดี๋ยวน้องอูสิไปนึ่งข้าวตอนนี้นี่ แดดกำลังแจ้งเลย ว้านี่ตาเวนกำลังจะตกดินเนาะ น้องอูจะลงไป ทางหลังบ้าน น้องอูไปซื้อแก้นผักให้แม่มาเนาะนี่ มีผักแตงอีหยังเพราะว่าแม่กำลังเฮ็ดสวนเนาะกำลังจะพากันเฮ็ดสวน เฮือนครัวน้องอู <laughs> จอยซื้อสินึ่งข้าว อ้าวตัดทิมแล้ววะ <laughs>
งานหอมปอก
บ้านหอมปลอม ปลูกหอมโอ้ยแม่เสียได้สำนีละ
โอ้มืออื่นมือแล้ว
ว่านหอมแล้วก็เอาขี้ฝุ่นขี้หัวเซอร์
ฝุ่นจะได้เพราะว่ามันบ่ทันมีฝุ่นจักน้อย
เออ ปลูกผักกินได้บัดนี้ พออยู่แม่
พอแท้นี่ยังได้เฮอตูดาวเลย
เออซ้ำนี้นี่ออกปากไล่บ่นี่
โอ
อันนี้ป้ลูกหอมปลอมอันนี้นี่
ลายแท้ลายฟ้าได้
นี่มีมักแตงแด่ก็มัก
บ่เป็นหยัง
มักแตงเขาบ่ทั่วเฮ็ดแล้วเขาปลูก
มักแตงมักทั่วแล้วก็
มาโทษอันนั้นบ่
หอมสี
มาเอาหอมสีมาแม่
เอาหอมสีอะ ใส่หอมสี
มันมาหาจังค่อยอัน
อืม
บงพักอะไรนะ
บ่มีส่วนไว้เสียหญ้าส่วนส่วนอีแม่ก็บ่มี
บ่มี
อืม สวน มีส่วนแต่บ่มีดำสิเฮ็ดดำมันน่ะมื้ออื่น
หา หา
อืม
หอมซี่นี่บ่มักหนาเด้อ
เนอะแต่บ่มันบ่มักหน้า
บ่มักหนา
อืม
มักบาง
เจ้าบ่เอาไปปลูกจ้ะ
ๆบ่มีละ
มีละว่าเลยบ่มีเอาไปแม่
บ่มี มีแต่หอมป้อมไปซื้อก่อนเด้อ
<laughs> ไปแล้ววะ
บ่ต้องเอาเงินเอาคำมาเฮ้อเด้อเอา
เอาไว้
อืมเอาไว้นี่ เมียฝุ่นปกมาเองบ่บัดนี้
ปลูกปลูก
อ้าน้องอูกับแม่สิเฮ็ดหยังกินแลงน้อมื้อนี้ ยังไม่ได้อะไรกินแลงเลยนะ
ไว้เสียหญ้าซะอีแม่ก็บ่มีสวน มื้ออื่นอีแม่เฮ็ดสวนให้เราเด้อ เสียช่วยกันจังแล้วไว ปลูกผัก เสียหาก็ได้ส่ำนั้น เดี๋ยวสิปลูกเฮ็ดนานผักปลูก ปลูกหลายอย่างเลยเนาะ บ่เฮอได้ซื้อเลยนะ เฮอได้ซื้อแต่ปลากับอ่า ปลากับซีน กับเกลือแป้งนัว เครื่องปรุงเท่านั้น ส่วนวัตถุดิบเป็นพืชผักหากินเอง ว้าย อันเดอที่ซื้อบ่ได้ก็ซอกลักเอา
มองละ
แท้มีมองลักเว้าย่องเนาะ เว้าทั่วทีปทั่วแดนเนาะเดียวว่า อัดไว้ อืม ฝุ่น ไป <laughs> อันนี้มันใบแมงดาทุกคน นี่ ใบแมงดาตำคือหอมคือแมงดาเลย นี่ บรรยากาศยามแลงบ้านน้องอูเนาะ ตอนแลงก็มีแสงแดด ตอนเช้าก็มีน้ำหมอก งามขนาด อันนี้เป็นต้นหมากองุ่นนะ ต้นหมากองุ่นนี่ก็คุณพ่อก็ฉีดยา ฉีดนั่นฉีดนี่ใส่ตลอด อีพ่อน้องอูนี่คิดค้นสูตรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็มาทดลองใส่อัน ต้นไม้แล้วก็ตายหมด <laughs>
ค่ะ
พ่อน้องอูนี่ฮะ อันเนอ
เราต้องปลูกนี่นะหมักแตงหมักทั่วบ่นี่หมักแตงบ่
มะครั่วแบบปลูกเจๆนี่บ่ได้ว่าโอ้ได้บ่ฮอดเนาะ
อืมเด็กบ่ฮอด
เออปลูกนี่ก็ได้ ปลูกแล้ววันนี้
หมักทั่วหมักทั่วนี้เฮาเอาไปนี่บ่เฮาสิสังเกต
อืม อืม แม่นแม่นไปนี่ ไปตัดไม้มาเฮ็ดคังมันมานะ
แค่แนวเฮ็ดนานเนาะ
อืม
ปลูกหมักแตงไปอันนี้
อืม อันนี้มันมากใบส้มพอดี ใส่น้อยก็พอดี ใส่หลายก็พอดี <laughs>
ลูกไปเอาอันสามเด้อแม่เด้อแม่ที่เสียหญ้าอันนี้
ทุกคน น้องอูจะเอามากอีหยังให้ทุกคนเบิ่งมึกสวยน้องอูมา น้องอูเห็น มากอย่างน้อนี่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  นี่ อันนี้น้องอูบ่ฮู้ว่าบ้านทุกคนเอิ้นมากอย่างบ้านน้องอูเอิ้นมากห่อหำ ถ้าถ้ามันสุกมันนี่แซ่บไปนี่ นี่มันยังบ่สุกนี่ มันยังบ่สุกทางในมันสิเป็นอันนี้ ถ้ามันสุกมามันสิหวานหวาน เนี่ยน้องอูไปเอาสามให้แม่ก่อน ใส่นอสามน้องอูนี่ อันนี้ยานางน้องอูเนาะ เดี๋ยวนี้น้องอูเสียเอาให้หมด เดี๋ยวให้อีแม่เฮ็ดส่วนในก่อน มันสิเสียหญ้านี่ ตอนแรงกระแดดประมาณนี้เนาะบ้านน้องอู ก็จะสวยอยู่นะ ตุ้มตุ้มตุ้ม แม่
ลูกไปเอาบัวมาอันเพื่อแม่นี่เนอะ
บัวว่ะอยู่เซอ
ยุเงินลูกฟังคุณแล้ว
โอ้ยบัวอยู่หันลุมว่ะ
เออ ให้มันไปเอา
นึ่งข้าวก่อนเด้อ
เออเฮ็ดยังห่วง
น้องอูสิไปนึ่งข้าวก่อนเห็นเวียกเหือนก่อนแม่เสียยาส่วนเนาะน้องอูชี นึ่งข้าวแต่งกินนะคะ นี่ นี่ก็เป็นบอลล้างถ้วยสุดคลาสสิกของน้องอูเนาะใกล้นี่ก็เริ่มละแม่เกลือใกล้แล้วว่ะ ว่าแหละน้องอูเกลือไก่ก่อนเกลือไก่ก่อนค่อยนึ่งข้าวเพราะซั่นแล้วมันมาวน จะออกไปเลยจะออกไปด้วยน้ำตา เห็นน้องอูเอาข้าวเกลือก่อน อันนี้เป็นหัวอาหาร อันนี้แม่นเขาอีแม่เอาไว้สิ อุซกเออ อันนี้มาตักก่อน เกลือเป็ดเกลือไก่ตื่นแต่เช้าปากกัวเฮือนซานเอาน้องน้อยหนึ่งเขาปอกไฟ ใส่หดผักเกลือเป็ดเกลือไก่ อึบ ใส่ข้าวแห้งแล้วก็ใส่หัวอาหาร พอเนาะ ประมาณนี้ กูไก่ก่อน กู กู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  เกลือไก่ก่อนเด้อ กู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  กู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  นี่คือสะพานที่เราจะข้ามไปนะทุกคน นี่ก็เป็นน้ำห้วยเนาะ เออ ผักบงน้องอูก็เริ่ม น้อยๆเข้าแล้วเนาะบ่มีน้ำละ กู กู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  กู กูกู กู เกลือแบบง่ายๆอู้เอาใส่นี่ ไก่บ้านอุ่นกินง่าย กู กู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  กู อันนี้มันเจี๊ยอย่างวะ อ๋อ เอานี่ เป็ดน้องอู กินแล้ว อันนี้แม่นอันต้นมันที่น้องอูกับแม่ปลูกตอนช่วงโควิดเนาะใหญ่หมดละ ไปไปก่อนเด้อกินข้าวเด้อ อิว นี่ผักบงนี่ทุกคน ผักบงนี่ มันเริ่มบ่งามปานเด้อแล้วเพราะว่าน้ำบ่ค่อยมี นี่จากหญ้าจากผักแล้ววันนี้ เสียลกอันนี้ทิม ต้องมาถ่างอันนี้ทิมก่อนนี่อันนี้ผักบงหมดเลยนะทุกคนนี่ อึ๊บ ว้าว เดี๋ยวน้องอูไปนึ่งข้าวก่อน นึ่งข้าวก่อนเด้อ อาจารย์สิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งน้องอูไปนึ่งข้าวก่อน
มาเอ้ยไปเพื่อเจ้าเข้าเขาค่อยเนี่ยเด้อ
นี่น้องอูก็เอาเครื่องเข้าห้านแล้วแล้วก็ กวดห้านแล้วยังแต่น้ำมันค่ำจึงได้ค่อยสิเอาลงแล้วก็ยังอัดห้านเนาะแล้วก็ ล้างถ้วยอีหยังแล้วหมดแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวยังถ้าข้าวสุกก็คือแล้วเวียกงานของน้องอูเนาะแล้วก็ปิดห้านแล้วก็คือแล้วเวียกแต่ว่า ยังเฮ็ดยังกินคือยังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะ นี่ อีแม่เสียยาได้หลายแล้วบ่เมื่อกี้น้องอูเอาไปทิมให้อยู่ ได้หลายอยู่วะเออพ่อโทรมาเบิ่งดู เฮลโล
อืม
เอออีกเอาถ้าขายกล้องได้แม่
สบายดีกล้องเลยโด้
สบายดีกล้องเนี่ยยิกคิวอยู่บน
ไปที่กล้องชาวปุ๊บ
เจ้าอยู่ดู <laughs> อีพ่อไอเดี๋ยวอยู่ตอนนี้
ไปเบิ่งเฮือน ใหม่มาเบิ่งน้ำเองก็บ่เฮ็ดเฮือนใหม่นี่เฮ็ดน้ำ แห้งเลย
<laughs> กินข้าวแรงแล้ววะยังวะ
แล้ว โอ้ยสับนี่ท่านกินข้าวแลงยังซอกเวียกเฮ็ดอยู่
<laughs>
แดดเศร้าเด้ซั่นน่ะ
แสนชีวิตมันแสนเศร้า <laughs> อดเอาอดเอาสิให้เดือนละแสนดอก แสนกีบ
เออ ได้แน่นั่นแหละ
เอายังบอกอะเด้กันยังเคยเว้าในคลิปก่อนว่า ถ้าเฮียนจบสิให้เงินเดือนละแสนกันยังเว้าอะดิ <laughs>
เอาเอาซะลูกเรียนละแสนเนาะ
อยู่ในรถวะหัน
เอา ฮะ
อยู่ในรถวะ
บ่นะสิเออจะได้รถแล้วสิเมื่อแล้วนะ
สิเมื่อละอืม
เออเฮ็ดหยังได้นี่
<laughs>
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว ทำเลย
คำแล้วก็นอนกินข้าวแล้วก็นอนเอง
เออก็เท่านั้นแหละสิมีหยัง
<laughs>
ไม่มีอะไรในกอ ไม่มีอะไรในกอไผ่อ่าบ๊ายบาย
ไม่มีอะไรในกอไผ่ <laughs> เราก็แยกย้ายนะ ถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่ <laughs> บ๊ายบาย
บาย
<laughs> พ่อน้องอูโทรมาหาอีแม่เนาะ พ่อก็จะมักโทรมาหาอีแม่ตอนเช้ากับตอนแลงสังเกตน้องอูสังเกตพ่อโทรมาหาแม่จะตอนเช้ากับตอนแลง <laughs> พ่อก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะน้องอูกับแม่ก็อยู่บ้านอ้ายก็ไปเฮ็ดเวียกต่างแขวงน้องชายก็เฮียนอยู่เวียงจันทน์แต่น้องอูนี่ก็ขึ้นขึ้นเวียงลงเวียงนี่ปานแบบทางไปนาเลยนะแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงบางเทื่อนี่ทิศหนึ่งขึ้นไปสามสี่เทื่อก็มี <laughs> ตอนนั้น ฮ่าค่ำแล้วมืดแล้วแต่ว่าน้องอูยังบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดอีหยังกินเลย จะเฮ็ดอีหยังกินเลย ประตูฮ้านนี่ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะทุกคนตอนนั้นน้องอูว่าสิเฮ็ดเฮ็ดประตูฮ้านใหม่ก็คือแบบสไลด์ดึงตืดลงตืดขึ้นน่ะนะแต่ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องอูสิพยายามเฮ็ดความฝันให้เป็นจริงเนาะก็คือน้องอูสิไปนอน <laughs> โอ้ยบ่แม่น <laughs> ก็คือต้องเก็บเงินเนาะตั้งใจหาเงินแล้วก็เฮ็ดประตูฮ้านนี่ให้แม่เพราะว่าอ่าเวลาเขาสิไปใส่หรือว่าไปตลาดบ่ปิดฮ้านไปก็ดึงตาดลงตาดลงแล้วก็ไปเลยแต่ว่าอันนี้มันยงยุ่งยุ่งยากหน่อยนึงคือเขาต้องได้จับอันนี้มา เติกเติกไปเติกมาสิหนะมันก็เลยยุ่งยากหน่อยนึงเดี๋ยวน้องอูสิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะแต่ว่าทุกคนน้องอูอยากพาทุกคนไปบ่อนที่น้องอูเคยล้มตอนนั้นที่กับไอแน่เนาะแต่ว่าตอนนี้น้องอูปัญหาคือบ่มีคู่ไปเนาะเดี๋ยวถ้าอัน มีโอกาสก่อนมีคู่ไปก่อนเดี๋ยวสิส่วนน้องแฟกับน้องตุ๊กไปคู่เนาะ <laughs> นี่ บ้านบรรยากาศยามแลงบ้านน้องอูก็สิประมาณนี้นี่ เริ่มมืดละ เริ่มมืดละบ่ได้ละแสงเริ่มบ่โอเคละตะเวงตกดินแล้วเนาะนี่ หาน้องอูหาน้องอูนี่แม่สร้างไอ้ตอนน้องอูอยู่ห้องปห้าจนน้องอูเรียนจบปริญญาตรีอะเนาะห้องปห้าตอนนั้นน้องปีสองพันแปดตอนนั้น สร้างปีสองพันแปดได้สิบสิบแปดได้สาวเฮ้ย ได้สิบปีได้สิบสองปีอะเนาะฮานนี่ฮานนี่สร้างได้สิบสองปีอะแต่ก่อนฮานนี่ฮานเป็นฮานแปลงรถตอนสมัยพ่อน้องอูยังอยู่นำแม่ตอนแรกยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่แบบไกลๆนะตอนช่วงน้องอูยังน้อยๆหั่นพ่อจะเฮ็ดฮานแปลงรถละหลังจากเฮ็ดฮานแปลงรถแล้วมันบ่ work เพราะว่า ได้ส่งเงินให้อ้ายไปเรียนเนาะก็เลยแบบว่าเงินหันมันมันบ่พอใช้บ่พอจ่ายหั้นนะก็เลยพ่อก็เลยเซาเฮ็ดฮ้านแปลงรถแล้วให้แม่ขายเครื่องอยู่เรือนแล้วพ่อก็ไปเฮ็ดเวียกไปขับรถอยู่ต่างแขวงบางเทื่อก็ไปพงสาลีไปไชยบุรีไปอิหยังไปทุกเขื่อนแหละแล้วก็เราก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เขื่อนอีกแล้วทีนี้พอดีอ่าพอดีไปได้เวียกอยู่เวียงจันทน์ไปเป็นพนักงานขับรถเนาะก็เลยแบบว่าอ่าได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์เป็นพนักงานขับรถซึ่งน้องอูก็เรียนจบด้วยเงินเดือนของพ่อที่เฮ็ดเวียกด้วยเป็นพนักงานขับรถเนาะ
<laughs> ซึ่งกะรู้สึกว่าพ่อน้องอูนี่เป็นคนที่เก่งสมควรซึ่งส่งลูกสามคนเรียนพร้อมกันซึ่งบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายโคตรสูงแล้วทีนี้อ้ายน้องอูหันไปเรียนอยู่จีนเนาะค่าใช้จ่ายแฮงโคตรแพงเลยก็เลยแบบว่าต้องได้สู้ซนบุกเบินเนาะก็เลยแบบ พักบ่ได้เลยต้องได้เฮ็ดแต่เวียกเพื่อบ่ซั้นบ่มีเงินส่งลูกเรียนนับถือใจพ่อน้องอูสุดๆเลย <laughs> นี่เนาะคำมาแล้วก็สิประมาณนี้น้องอูกับแม่สองคนก็อยู่แบบว่า อ้อมๆแอมๆตอนแลงแล้วก็นอนกินข้าวแล้วก็นอนตื่นเช้ามาแล้วก็สิไปใส่มาใส่แล้วก็นั่นอีพ่ออีพ่อไปแล้ววะ ไปละ ยังบ่ฮู้สิเฮ็ดได้กินเลยแม่
แม่ฟังคลิปลูกอยู่
อ๋อ <laughs> อีแม่เปิดคลิปเดี๋ยวมอดก่อน <laughs> แม่เบิ่งคลิปน้องอู <laughs> สัญญาณบ้านน้องอูนี่ถ้าเป็นตอนแรงๆเอาตอนอันนี้อ้าวดีอยู่จ้อยหนึ่งกับบ่ดีละแบบพอแค่เป็นตาเบิ่งใดนะแต่ว่าเสียให้แบบว่าโหลดหันโหลดนี้ได้คือบ่ได้บ้านน้องอูนะ อู้มีขี้กระเดือนน่ะแม่ ว่าขี้กระเดือนบักหลายทุกคนมึงแม่
ขี้กระเดือนไล่
ขี้กระเดือนหลายเฮ้ยหลายว่า คลิปนี้น้องอูกับศิลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูไว้เด้อเพื่อให้น้องอูกับแม่ให้คลิปต่อไปบ๊ายบาย